สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้มีเหตุ ว.40 นะครับ อยู่ที่เส้นนาช้างน้ำจะไปโคกคอนครับ โอ้ นี่ครับ กระเด็นเข้ากอไผ่ กะคนกะบ่เจ็บหลายปานใดครับ โอ้ นี่เพิ่นมาแต่นาข่าบ่ครับ
เพิ่นมาแต่ท่าบ่อ หรือนาข่า ผมมาแต่นาข่า
โอ้
รถคันขาวมาจากโคกคอน คู่กรณี มาจากท่าบ่อเด้อ คันขาวเด้อ
ครับผม
อันพวกนี้มาจากนาข่า
คันขาวนี่มาจากท่าบ่อครับ นี่ตกข้างทางครับ โอ้ รุนแรงอยู่ครับ คันนี้มีคนเจ็บบ่ครับเนี่ย
บ่เจ็บบ่
คันนี้ก็บ่มีคนเจ็บครับ โอ้ ตำกันแฮงเติบครับ ตกข้างทางนะครับเนี่ย
คันนี้จากท่าบ่อเนาะ
เสียงรถมอเตอร์ไซค์แล้วอ่ะ เออ ก็ยังว่าอยู่
ตำกันแค่สองคันแม่นบ่ครับ อ๋อ อ่ะ เป็นรถเก๋งครับ รถเก๋งบวกกันนะพี่น้อง คันหนึ่งเป็นคนท่าบ่อ อีกคันหนึ่งมาแต่นาข่าครับ เส้นนี้ครับ เส้นโคกคอนจะไปนาช้างน้ำนะครับผม ครับ ส่ง นี่กระทะล้อแตกหมดเลยครับ รุนแรงเติบครับ นี่ครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็นำคนเจ็บส่งโรงพยาบาลแล้วเรียบร้อย
มันหาเขาก็ไป
เพราะอ้ายเป็นเจ้าของรถเก๋งคันนั้นแม่นบ่
แม่นครับ
บ่เจ็บแม่นบ่ครับ
บ่ครับ บ่
เอาคนรถเก๋งบ่เจ็บครับ นี่เจ้าของรถเก๋งคันสีขาวครับ ส่วนเจ้าของรถมิตซูนี่เพิ่นนำส่งโรงพยาบาลแล้วครับ เรียบร้อยครับผม ครับ เป็นมิตซู